อร่อยไหม
โอ้โหอันนี้ อืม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 ไม่ได้ลูกเอาออกมา
เอานี่ไงเปิดรายการได้แล้ว record แล้วเนี่ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ English on Tour เอาไม่ใช่นี่ของเขา Alice on Tour
นี่
วันนี้จะพาอลิสไปเที่ยวชุมพร
ทริปนี้เราก็มากันไกลกันหน่อยนะ เรามากันถึงชุมพรเลย ตอนนี้เราก็กำลังจะขับรถไปจังหวัดชุมพรกัน
นิดยายว่ารัดเข็มขัดดีกว่าป่ะ
ทำไมอ่ะไม่เชื่อฝีมือนะแบงค์ขนาดนั้นเลยเหรอ
มามันมันไม่มันด้นแรงมันด้นแรง มันนั่งไม่นิ่ง
ถึงแล้วนะหน้าบีชชุมพร
ถึงแล้วค่ะ
ใช้เวลาแค่สองชั่วโมงเอง จากระนองมาไง
โอ้ยคนถ้าขับไม่ถูกก็มาไม่ทะมาไม่ถูกทาง
ยังไม่ตื่นที
ดีใจไหมได้ได้เที่ยว
<laughs> งง หน้า
ยังงง
ชั้นล่างชั้นบนล่ะ
งงอยู่
เป็นไงอ้วนสองชั่วโมง สองชั่วโมงเป็นไงบ้าง อย่ามายุ่งกับกูครับ กูจะนอนครับ แม่ ติ๊กกี้
อย่าบังนะ อย่าบังนะ แบงค์ทำอะไรอยู่ แรงยังเต็มที่อยู่เลยค่ะ
จ้าเอ๋แล้วจ้าเอ๋ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋
แรงยังดีอยู่
ลูกน่ารักเลย
อย่า หน้าแดงกำลังเมาขี้ตาอยู่ใช่ไหมเนี่ย เช้าเช้าไม่ยิ้มเลย โอ้โห เตรียมพร้อมเที่ยวมาก
แบงค์มึงมาถ่ายกูทำไม
เอาก็เราไปเที่ยวกันก็ต้องถ่ายดิหลั่นล้าจริงๆเลย ไปไหนกันนะวันนี้ แล้วนี่วันนี้เราจะไปไหนกันต่อ
เออกรมหลวงชุมพรกับ เขามัสซีไปทางเดียวกัน
อ่า
แต่จะไปไหนก่อน
ตอนเช้าจะขึ้นเขาก่อนเหรอ
ก็ดีนะไม่ร้อน
แน่ใจว่าไม่ร้อน
ไม่รู้ ไอ้อ้วน
อะไรนี่
ฮะ
มาเที่ยวหรือย้ายบ้านนะ
ย้ายบ้านของคุณหญิงอลินอลิสค่ะ พอมาพามาเที่ยวทีเห็นหรือยังคะ
แล้วนี่อะไรนี่เราไม่ต้องเอามา
หมอนหมอนของเขาอะค่ะ หมอนประจำตัวเขาค่ะขาดไม่ได้ ไม่งั้นก็ต้องกลับระนองเลยละค่ะ
เติมพลังเหรอขึ้นมาก็เติมพลังเลย
ชิว เดี๋ยวไปเที่ยวเขาเขาเขาฟ้าชีอะลูก
เขามัดซี
เขาบัสซีนึกเขาฟ้าชี ของน้ำมันว่างที่นู่น เอาเซเว่นที่ใกล้ที่สุดนานาบี โอ้พากูไปตั้งยี่สิบโล แน่น่ะ
เนี่ยวันนี้ไปเที่ยวสองที่ แต่ไม่รู้ว่ามีที่ที่สามไหม มีเขามัดซี แล้วก็กรมหลวง
เอาแล้ว
ก็สองที่เนี่ย แต่เดี๋ยวอีก
เดี๋ยวมื้อเที่ยงกินตรงไหนที่อร่อย
กำลังหาอยู่ค่ะ
ยังไม่รู้ที พอหลังจากสองที่นี้ก็ไม่รู้เที่ยวไหนแล้วนะ ต้องนั่งหากันอีก
ตายชุมพรไม่มีที่เที่ยวเลย แล้วมาทำไม
มันมีอะไรแต่มันไกลกรมหลวงชุมพรคนเยอะมาก ก็วันหยุดด้วยเนาะสี่วันติด ก็ตอนนี้คนเยอะมากเข้าไปข้างในไม่ได้ดูสิ คนแน่นเอียดอ่ะ
แน่นมากเลย
ส่วนอลิสก็หลับ หลับตลอดทาง อลิสหลับตลอดทางเลย
เราตุ้นหลับ
อดเที่ยวเด็กน้อย
ไปกินก่อนใช่ไหมแล้วก็ค่อยไปขึ้นจุดชมวิว
ไม่รู้อ่ะมันคนเยอะทุกที่เลยอ่ะคน ที่เขามัดซีก็คนเยอะแล้วก็ นี่ก็คนเยอะไปไหนไม่ถูกแล้วเนี่ยหาอะไรกินคาเฟ่นั่งชิลๆแต่ก็ถือว่าที่นี่บรรยากาศชิลมากเลยนะถ้าไม่ติดกับคนเยอะเนี่ยหรือว่าเรามาผิดวันวะ เพิ่งตื่น
น้องร้อนไหมลูก
เมื่อกี้แวะกรมหลวงอลิสก็ไม่ตื่นคนเยอะแยะหมดเลยก็เลยมาแวะหาข้าวกินเนี่ย ร้านแม่ไม้ บรรยากาศก็โอเค ติดทะเลเลย ว้าว อร่อยไหม
อืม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 ไม่ได้ลูกเอาออกมา เล็ก
ดังปึ่งชิบหายตอนมองมุมนี้
อ่าแล้วก็งอน
ค้าง <laughs> เอา
แล้วก็งอน
คืนคืนโอ้คืนคืนโอ้ เฮ้ยคนน้อยอยู่เขามัดซีได้อยู่ต่อคิวประมาณสิบนาที
อื ได้
ฮัลโหล
น้องเปล่าอ้อล้อน้องเปล่า
ได้ขึ้นแล้ว เย้ จะไหวไหมเนี่ย หนักอลิส
สนุกไหมลูก
มาถึงแล้วอลิสเขามัดซีเป็นไง
ขอความรู้สึกหน่อยขอความรู้สึกหน่อย
ความรู้สึกอยู่ไหนอะเป็นไงบ้างสูงไหม
สวยไหมลูก
ไม่พูดไม่คุย
เอ้ยไปตามอลิสมาเลยอลิส on tour มาเลย
มาอยู่บนเขามัดซีเรียบร้อยแล้ว เอานี่เอาล่มไปสูงมากทางขึ้นชันชันเป็นจุดชมวิวที่สวยจุดหนึ่งของชุมพรเลยนะเนี่ย
ไม่ใช่มันยาว
หนูฝั่งนู้นสวยมากเลยอลิสอลิส
อืมไปไป
เห็นไหม
เย้
เราจะไปหาเต่าเหรอ
โอ้ยร้อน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 มีอะไรอยู่ในนี้โอ้ยน้ำสีแบบว่า อืม
ฮะ
อืม
เอาไปฝั่งนี้เอาไป
โอ้ยน้องโดนแดดอีแบงค์ เอามาเขาถือเอง ถ้างั้นล่มอ่ะ อุ้ย
โอ๊ย
ไม่ไม่ไม่
นั่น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 กี้ เอ้ย เออไปไหนคะไปไหนไปค่ะไปไปปู เอ้ย เอ้ย ไม่นั่งแล้วคาซิสเนี่ย อ่ะ เอ้ย อากาศมันโคตรร้อนเลยสะพานไม้เขียม ชุมพร ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่แก้มลิงก็จะเป็นสะพานไม้ที่ทอดยาวไปในแก้มลิงสามารถเดินได้ รอบๆเลย แต่ว่าอากาศร้อนมากอลิสคงไม่ไหว
นอนไม่รู้เหรอ
เนี่ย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 
นอนไม่รู้เรื่องเอาเล็กก็นั่งนั่งนอนนั่งดีๆนะ
นอนเลยอลิส
อยากลงแรงนะ
มันลงไม่ได้ลูกตะกี้มันร้อนมาก
ร้อนมากอลิส
อืม
อลิสต้องกลับไปพักผ่อนนะเก็บแรงไว้เล่นสระว่ายน้ำดีกว่า